มาเที่ยวนะจ๊ะทุกคน อันนี้คือโรงพยาบาลศิริราช เราจะไปวัดหลวงพ่อโบสถ์น้อย เราจะไปวัดหลวงพ่อโบสถ์น้อย หานั่งเย็นๆ เดี๋ยวเราไปถึงวัดหลวงพ่อโบสถ์น้อยเนี่ย เราจะถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะ เห็นไหมทุกคน วัดหลวงพ่อโบสถ์น้อย ข้างโรงพยาบาลศิริราช
วัดอันนี้
ฮะ
วัดอมรินทาราม
วัดอมรินทาราม อ้าว อะไรวะ วัดหลวงพ่อโบสถ์น้อยเนี่ยมาได้ใช่
เอากันหลวงพ่อไง ส่วนมากคนแถวนี้จะเรียกหลวงพ่อโบสถ์น้อย แต่ชื่อวัดอะวัดอมรินทร์
อ๋อ อมรินทร์ วัดอมรินทาราม
แต่ส่วนมากก็จะเรียกว่าวัดหลวงพ่อโบสถ์น้อย คนแถวเนี้ย
เราก็จะข้ามหนทางไปตรงนี้นะ เราจะหาตังค์รับขวัญหลานจ้ะ รับขวัญพ่อมันหมดแล้วกับขวัญลุงมันเมื่อวาน <laughs> ลุงมันกับพ่อมันซื้อเสือมาเลี้ยง ก็นี่นะครับผม นี่นะครับชื่อวัดอมรินทาราม หรือว่าเช่นว่าลงวัด วัดหลวงพ่อโบสถ์น้อยนะจ้าทุกคนนะจ้าทุกคน เนี่ย นี่ไงชื่อวัด หาพรหลวงพงหลวงพ่อก่อนปีมงปีใหม่นะครับทุกคนนะ คนก็มาหลายเด้อเฮ้ย มาเข้ามาอันนี้บ่ วัดหลวงพ่อโบสถ์น้อย ใครเคยมาบ้างวัดนี้ เม้นมาด่วน เม้นมาด่วนนะจ๊ะทุกคน ไม่ใช่ส้มตำแต่ว่าช่วย
อยู่ฝั่งวัด
ฟังนะ
ฝั่งนี้ออกประตูไป
เขาไปไหว้พระอยู่วัด อยู่วังไดเฮ้ย
ข้างใน
ทางใน ทางใน
ข้างใน
อ๋อ ขึ้นไปไหว้นี่บ่
ทางได้เป็นนี่แหละ วัดอมรินทร์
นี่ วัดอมรินทร์หลวงพ่อโบสถ์น้อยนะจ๊ะทุกคน ใครเคยมาวัดนี้มั่ง ใครประมาณสิริโล นี่คนไป <laughs> แต่ก็ล่มนะ บ่คุ้ม
สบายดีพี่น้อง ขอบคุณมาแล้วพี่น้อง พาพี่น้องมาวัด ฮ้อน
<laughs>
ถอดแมสทัดแสบ
ถอดแมสก่อนพี่น้อง
อันนี้ว่าทางขึ้น ทางไหนเฮ้ย
ปิดเลย
ทริปนี้วัดล้วนๆ ครับผม นี่ อ๋อ สถานที่คนไปกราบไหว้ อยู่ตรงโน้น คนก็มาไหว้เยอะนะครับทุกคน วัดนี้นะ มาไหว้เยอะมาก เราข้ามนี่ใช่ไหม สวย วัดสวย สวยจริงๆ มากับอ้วนบ่าวลาว แล้วก็สวยพารวย นี่นะทุกคน โอเค เรามานี่เดี๋ยวดูคร่าวๆ นะจ๊ะ ใช่ ได้หลวงพ่อ เออ ไม่เป็น
คือตอนนี้เนี่ยจะบอกว่า พอนำตัวจากสามีเธอไปที่บ้านเลย จนสุดท้ายแล้วเนี่ยนะ ลูกชายเนี่ยมาเห็นเข้า ก็เลยแยกออกมาได้ครับ แต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยที่บอกว่าประมาณ 1 ชั่วโมงเอง เดี๋ยวลองฟังดูนะครับ
ลง ลง ลง